นี่พวกเธอสองคนอะโกรธกันจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ ถ้าโกรธกันนานๆแล้วมันไม่ดีรู้เปล่า
ดีออก จะได้เลิกโดยปริยายเลยไม่ต้องมาบอกเลิกให้เสียน้ำใจกัน
เฮ้ยนี่ถึงขั้นเลิกเลยเหรอแค่งอนกันเรื่องหยุ่มหยิมเองอะ
เขาไม่บอกใครว่าเป็นแฟนฉัน เขาแต่งเพลงให้คนอื่น เขาทิ้งฉันย้ายกลับไปอยู่บ้าน ฉันเกาะเขาไม่มาง้อแค่นี้เหรอเรื่องหยุ่มหยิม
เธอเคยบอกฉันไม่ใช่หรอว่าเขาแต่งเพลงให้อ่ะ
แม้แต่เมโลดี้ฉันยังไม่เคยฟังเลย
ก็เพราะว่าเธอไม่ไปเจอเขาไงป่านนี้ฉันว่าเขาแต่งเพลงเสร็จแล้วแหละ
ถ้าสีไม่เด้งไม่อยู่ พี่คะ
เอ้าแพท ก็ไม่อยู่จ้าวันนี้
คือแพทอยากฟังเพลงที่ก๊อฟแต่งให้อะค่ะแพทว่าน่าจะมีเสร็จแล้วพี่พาไปฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก๊อฟแต่งเพลงอะไรให้แพทอะทำไมพี่ไม่อยากรู้เลยอะ
ก๊อฟไม่ได้เอาเพลงมา mix นะ
หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่คนอื่นคะ
ห้องนี้พี่อยู่คนเดียว
ก็นั่นไงพี่อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นงานพี่อาจจะเยอะพี่อาจจะลืมเพลงของก๊อฟก็ได้
น้อง พี่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะ ดูคิวงานของพี่ดิไม่มีเพลงของก๊อฟ
แพทจริงๆด้วยอ่ะ ไม่น่าคนข้างหน้าเขาบอกแพทมา
ก๊อฟจริงๆด้วยอ่ะ ไหนๆเขามาเจอกันแล้วเคลียร์กันเองแล้วกันเพราะก็ไม่ไหวที่จะเคลียร์เหมือนกัน
เคลียร์
ไปเถอะตัวเองไปหาอะไรกินกันเถอะไป
อะไรพี่
เคลียร์เองกับพี่ไม่เกี่ยวอะ
ก็ที่เขาบอกว่าเธอไม่ได้เอาเพลงมา mix
เพลง อ๋อคือคิวงานฉันแน่นเอียดเลยอะก็เลย ไปลืมเอามา mix ที่ห้องอัดอะ
โกหกเธอไม่ได้แต่งเพลงให้ฉันอะ
แต่งดีแต่ง
งั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือ ให้เราตรงนี้มันก็เขินดีก็ ว่าเรา รอ mix เสร็จก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวก็เปิดให้ฟังคนแรกเลยนะ
อ้าว ปรับความเข้าใจกันอยู่เหรอ
งั้น6 โมงเย็นวันนี้เจอกันที่ร้านเดิมเอาเพลงมาด้วยนะ
วันนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ
นี่คือโอกาสสุดท้ายถ้าเธอไม่มาเราจบกัน
นี่แพทพูดว่าจบกัน แปลว่าเขาจะเลิกกับฉันเหรอ
เขาให้โอกาสแก้ตัวต่างหากล่ะ
แก้ตัวอะไรล่ะ เขาจะให้ฉันเอาเพลงมาให้เขาวันนี้อ่ะ
เพลงอะไร
เขาให้ฉันแต่งเพลงให้แล้วฉันไม่ได้แต่งฉันโกหกเขาไปอ่ะ
อ่ะ แล้วที่นี่ทำไงล่ะ
อยากให้เธอฟังฉันฟังฉันให้ใจฉัน ได้ไหมเธอ เฮ้ย แต่งไม่ออกเลยอ่ะ
เขียนอารมณ์มากๆอย่างนั้นน่ะ นักเขียนมือดีที่ไหนก็แต่งไม่ออกหรอก
ก็เวลามันเร่งรีบตายอยู่แล้วแล้ว นี่ฉันยังแต่งไม่เสร็จแล้วไหนจะต้องอัดเสียงอีกแล้วจะต้อง mix อีก
ไม่ทันหรอกนะ
นายไม่ช่วยแล้วก็ไม่ต้องกวนแล้วปะ
ไม่ว่านะ บอกความจริงแพทไปดีกว่าไหมอ่ะ
บ้าเหรอบอกความจริงเขายิ่งโกรธเขาไปใหญ่อะดิ
งั้นช่วยแต่งมะ
ไม่ต้องเลยคือนายแต่งฉันคอขาดแน่แต่ ถ้านายอยากช่วยนะฉันว่านายออกไปข้างนอกดีกว่าเพราะฉันเริ่มไม่มีสมาธิละนะ
วันนี้รับอะไรดีคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรอเพื่อนมาก่อน ค่ะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ ทุ่มหนึ่งแล้วนะ ไปได้แล้ว
ก็เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งแต่งเพลงได้ 3-4 ท่อนหนึ่งไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย
ก็อย่างที่พูดไป พูดความจริงกับแพทไปสิ ไม่มีใครโกรธคนที่พูดความจริงหรอกนะ
นายจะไปรู้อะไรอ่ะนายโตที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยได้ยินหรอกที่คนไทยเขาพูดความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดอ่ะตาย
มันไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นหรอกนะ
ถ้านายฉลาดมากนะทำไมนายไม่ช่วยฉันคิดว่าจะทำไง
ถ้าแพทเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเดินออกไปจากชีวิตกอล์ฟ กอล์ฟก็ต้องทำใจและยอมรับมันให้ได้
ไม่อะ ฉันรับไม่ได้ ฉันอะ รักเขามากกว่าที่เขาคิดซะอีก เขาชอบมองข้ามความรักของฉัน แล้วก็คิดว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่จริงๆแล้วอะมันไม่ได้หายไปไหนด้วยซ้ำ แต่เพียงแค่เขามองไม่เห็นมันอะ และแพทอะ คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน
กอล์ฟ ลองไปพูดกับแพทอย่างที่พูดกับไมค์เมื่อกี้ดูสิ รับรองว่า เขาต้องยกโทษให้แน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ เลือกเลยเลือกเลย ช่อนี้เท่าไหร่ฮะ80ครับ สิบนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วครับ แพท
ความจำเสื่อมชั่วคราวเหรอคะ
ก็เราอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันนะแพทเนี่ยก๊อฟกับไมค์ก็อยู่นะ
ก๊อฟที่บอกว่าเป็นแฟนฉันน่ะเหรอ
ขนาดกอล์ฟแพทยังจำไม่ได้เลยนะ
นี่ฉันกับแพทอะ จบกันแล้วจริงๆเหรอ
ทำไมใจร้าย ก็รู้ ว่าเธอ ไกลฉันไปทุกที ไม่รู้ ความหวังฉันเหลือแค่ไหน และไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ เธอนั้นจะมองฉันสักที ผู้ชายคนนี้ ปวดร้าวเหลือเกิน ต้นไม้ไม่เคยรดน้ำเลย ไม่รู้จะอยู่อย่างไร และฉันก็เป็นต้นไม้ที่รอคอยเธอ